พวกเราถูกใช้แรงงานอย่างแสนสาหัส และถูกบังคับอย่างไร้ความปราณี พวกเราถูกเฆี่ยนตีและก็ล้มลง พวกเราถูกทารุณกรรมแขนขาหัก แล้วก็มีคนล้มตาย และนี่ก็เป็นคำกล่าวของมิสเตอร์กันเนอร์ เคนเนต แฮร์ริสัน กองทหารต่อต้านรถถังที่ 4 ออสเตรเลีย เส้นทางรถไฟสายมรณะถูกสร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เมื่อปีพ.ศ. 2485 จากสถานีชุมทางหนองปลาดุก จังหวัดราชบุรี ผ่านจังหวัดกาญจนบุรี ข้ามแม่น้ำแควใหญ่ แล้วมุ่งหน้าไปยังด่านเจดีย์3องค์ ก่อนสิ้นสุดที่เมืองตานพยูสยะ ประเทศพม่า รวมระยะทาง 415 กิโลเมตร สวัสดีค่ะ พบกับช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ ที่นี่ช่องเขาขาดที่มีชื่อเต็มว่า ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด และเส้นทางเดินเท้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในพิพิธภัณฑ์กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดชมวิวหุบเขาแควน้อยกันค่ะ ซึ่งเป็นมุมที่เป็นไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ไปกันต่อที่ห้องแกลเลอรี่เรื่องราวการสร้างทางรถไฟและชีวิตของเชลยศึก ที่ถูกเล่าผ่านแกลเลอรี่ในห้องนี้เลยค่ะ
ข้างในนี้นะคะเหมือนกับเป็นเสียงแบบค้อนกับสิ่วเลยนะคะ ว่ากำลังขุดเจาะทางรถไฟอยู่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ขออนุญาตแนะนำเส้นทางกันเลยนะคะ
ค่ะ
เส้นทางจะมีทั้งหมด 2 ระยะค่ะ ระยะใกล้กับระยะไกล สีฟ้าตรงนี้เป็นระยะใกล้นะคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ไปกลับแล้วก็เป็นระยะทาง 1 กิโลเมตรนะคะ ไปกลับส่วนระยะยาวค่ะ อันนี้เป็นระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรไปกลับนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงในการเดินค่ะ แล้วก็ถ้านักท่องเที่ยวสนใจจะไประยะไกลนะคะ แนะนำให้บอกเจ้าหน้าที่ข้างล่างก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะให้เป็นวิทยุสื่อสารไปค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาด เส้นทางเดินเท้าและอนุสรณ์สถาน สร้างอุทิศให้กับเชลยศึกของกองทัพญี่ปุ่น และแรงงานชาวเอเชีย ซึ่งชาวญี่ปุ่นเรียกว่าโลมูชา ที่ถูกบังคับให้มาทำงานสร้างทางรถไฟ เชื่อมต่อระหว่างไทยและพม่า ระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 หลายคนต้องจบชีวิตลงด้วยความหิวโหย โรคภัยไข้เจ็บ และการทารุณกรรมอย่างแสนสาหัส ซึ่งมีเชลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรมากกว่า 60,000 คนค่ะทำงานสร้างทางรถไฟในปีพ.ศ.
19 หน่วยทะเบียนสุสานสงครามสัมพันธมิตรสรุปว่า มีเชลยศึกที่เสียชีวิตประมาณ 12,500 คน ประกอบไปด้วย ชาวอังกฤษ 6,300 คน ออสเตรเลีย 2,800 คน ฮอลแลนด์ 2,500 คน และโรมูชาอีกหลายหมื่นคนค่ะ เส้นทางที่ 1 สายสีฟ้านะคะ ก็จะมีระยะทางประมาณ 500 เมตรค่ะ ใช้เวลาไปกลับ 40-50 นาที ปลายทางของเส้นทางนี้คือศูนย์ประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดนะคะ ที่นี่คือช่องไฟนรกหรือช่องเขาขาดค่ะ ที่มีชื่อว่าช่องไฟนรกเนี่ยมาจากสภาพการทำงานที่เลวร้าย ในสถานที่แห่งนี้และบริเวณรอบๆ ช่วงกลางปีพ.ศ. 2486 เมื่องานล่าช้ากว่ากำหนดจึงมีช่วงเร่งงาน เพื่อให้การก่อสร้างทางรถไฟเสร็จทันตามกำหนดค่ะ เชลยศึกถูกบังคับให้ทำงานติดต่อกันหลายชั่วโมง จนถึงกลางคืน โดยอาศัยแสงสว่างจากตะเกียงน้ำมัน และกองไฟจากไม้ไผ่ แสงวูบวาบจากเปลวไฟ เสียงเจาะหิน และเงาของเชลยศึกที่อดอยากทำให้ภาพที่นี่ไม่ต่างจากนรกบนดินค่ะ ด้านหน้าก็เป็นอนุสรณ์สถานนะคะ และเส้นทางสีเขียวที่ทอดยาวไปยังถนนหินตก จะเดินเส้นทางนี้ก็ต้องติดต่อรับวิทยุสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ทุกคนที่เดินไกลค่ะจะแชร์อยู่ในช่องสัญญาณเดียวกันก็คือช่อง safety นักท่องเที่ยวจะต้องอยู่ในช่องนี้ตลอดเวลานะคะ ทุกๆ 1 ชั่วโมงนะคะ เจ้าหน้าที่จะมีการเรียกเช็คนักท่องเที่ยวตามหมายเลขวิทยุของตัวเอง ถ้าได้ยินหมายเลขของตัวเองให้ตอบกลับมาเป็น location ค่ะ location ก็คือป้ายระหว่างทางเดินที่เราจะเจอตลอดเส้นทางเลยนะคะ
เส้นทางเดินเท้าในช่วงนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเส้นทางรถไฟสายมรณะค่ะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาท่ามกลางความโหดร้ายของสงครามโลกครั้งที่ 2 ด้วยแรงงานของเชลยศึกสัมพันธมิตร นับหมื่นชีวิต ที่ใช้มือเปล่าขุดเจาะและสกัดหิน ทลายภูเขาให้กลายเป็นทางรถไฟ ระหว่างทางนะคะ เราก็จะเห็นอุปกรณ์ที่ใช้ขุดเจาะภูเขานี้ค่ะ ในเส้นทางเดินในช่วงนี้ก็จะมีระยะทางทั้งหมด 2.6 กิโลเมตรนะคะ ปลายทางจะสิ้นสุดที่ถนนหินตก ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟสายมรณะในอดีต แต่สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เดินไปถึงปลายทางนะคะ จุดที่เราจะไปถึงเนี่ยจะอยู่ที่ช่องค้อนและสิ่วค่ะ ซึ่งมีระยะทางประมาณ 1.2 กิโลเมตรจากจุดเริ่มต้นค่ะ ตลอดเส้นทางเดินก็จะมีจุดให้นั่งพักเป็นระยะระยะค่ะ สะดวกสำหรับคนที่ชอบหยุดชมวิวและพักเหนื่อยระหว่างทาง เรามาที่นี่ก็หลายครั้งแล้วค่ะ ประมาณ 3-4 รอบได้ แต่ครั้งนี้เนี่ยมาตอนฤดูฝนบรรยากาศเนี่ยสดชื่นมากค่ะ ต้นไม้เนี่ยเขียวขจี ร่มรื่น มีร่มเงาตลอดทางเลย อากาศเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ เดินได้อย่างสบายๆเลย ถ้าเป็นช่วงปิดเทอมใหญ่ที่เคยมานะคะ ก็จะมีลมพัดแรงค่ะ แต่กลับรู้สึกว่าร้อนกว่าฤดูฝนนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยใบไม้เนี่ยร่วงค่ะ ไม่ค่อยมีร่มไม้ให้หลบแดดเท่าไหร่ เส้นทางเดินก็จะเป็นหินเล็กหินใหญ่สลับกันไปค่ะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นเหว ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็นหน้าผาค่ะ มองไปด้านหน้าก็จะเห็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม ที่นี่เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวสายลุยหรือสายชอบเดินป่าค่ะ ได้เดินสำรวจเส้นทางธรรมชาติ และทางรถไฟสายเก่าสายมรณะ ที่ถูกขุดเจาะด้วยแรงคนล้วนๆ ไม่มีเครื่องจักรใดๆช่วยเลยค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ น่าศึกษา น่าจดจำ และควรมาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่งนะคะ ตลอดทางเดินเราก็ยังได้เห็นไม้หมอนรองรางรถไฟเก่า ที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะค่ะ เป็นหลักฐานของเส้นทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ที่เคยใช้งานจริงๆค่ะ และแล้วเราก็เดินมาถึงช่องค้อนและสิ่วแล้วนะคะ จุดหมายสำคัญที่เราตั้งใจมาให้ถึงในคลิปนี้ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าภูเขาหินขนาดใหญ่แบบนี้จะถูกสกัดและเจาะด้วยฝีมือมนุษย์ล้วนๆ ไม่มีเครื่องจักรใดๆช่วยเลยค่ะ ดูจากลักษณะภูเขาแล้วเนี่ยต้องใช้เวลามหาศาลมากเลยในการขุดเจาะ เพราะว่าต้องทำให้เป็นช่องทางที่กว้างพอดีสำหรับให้รถไฟวิ่งผ่านได้ และทั้งหมดนี้ก็เกิดจากแรงงานของเชลยศึกในช่วงสงครามโลกครั้งที่2 พวกเขาต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ทั้งถูกบังคับให้ใช้แรงงานหนัก บางคนเนี่ยเจ็บป่วยไม่มียารักษา ต้องทำงานทั้งที่ร่างกายอ่อนล้า และยังเผชิญกับความหิวโหย แต่ก็ต้องสกัดภูเขาด้วยมือเปล่าค่ะ ภาพที่เราจินตนาการได้ก็คือมือหนึ่งถือค้อน อีกมือหนึ่งถือสิ่ว ค่อยๆตอกลงหน้าผาหินแข็งอย่างไม่มีทางเลือก จนเกิดเป็นช่องเขาแคบๆ ที่พอให้รางรถไฟพาดผ่านได้สำเร็จค่ะ และการได้มาเห็นด้วยตาตัวเองทำให้นึกถึงความเสียสละและความโหดร้ายในช่วงสงครามอย่างจับใจ ยิ่งตระหนักว่าทุกก้าวย่างบนเส้นทางนี้มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรลืมเลยจริงๆค่ะ ที่นี่คือสัญลักษณ์ของความอดทนและแรงศรัทธาของมนุษย์ ที่แม้จะไม่มีเครื่องจักร ไม่มีเทคโนโลยี แต่ก็สามารถฝ่าอุปสรรคและสร้างเส้นทางรถไฟ ผ่านภูเขาหินมหึมาได้ ด้วยเพียงค้อนและสิ่ว และหัวใจที่แข็งแกร่งเกินคำบรรยายค่ะ ทุกก้าวที่เราเดินมาถึงตรงนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการชมธรรมชาติ แต่เป็นการเดินผ่านร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์ ที่ควรค่าแก่การรำลึกและจดจำนะคะ และสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ